เป็นที่ลุ่มก็แนะนำให้ปลูกเอ่อลำมะลอกจะดีกว่า
ลำมาลอกดีกว่าถ้าดอนดอนอย่างนี้ไม่โตนะผม
แต่ถ้าเป็น ใช่อย่างนี้ต้องเป็นตัวนี้เลยซางหม่นทนกว่า
ทนกว่าแล้วมันมันอยู่บนดอนดอนได้ นะอ้าวโอเคเนาะอันนี้ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาอยู่แถวแถวตรงนี้เขาเรียกอะไรบอวินใช่ไหมเนี่ย แถวแถวไอ้อะไรนะคุณ
เขาเขาคันทรง
เขาคันทรงนะอำเภอศรีราชา อำเภอศรีราชานะจังหวัดชลบุรี ตรงนี้มันแปลงซางหม่นโดยประมาณกี่ไร่นะ
ล็อกนี้ประมาณ เขาว่าประมาณสิบไร่หรือไงนี่แหละ
โดยประมาณสิบไร่สองแปลงสองล็อกสองล็อกนะ
ครับผม
แล้วสภาพโดยทั่วไปนี่นี่นี่ฝั่งนี้เป็นไร่มันสำปะหลัง นะ แล้วก็โน่นเป็นสวนยาง นะครับดินเนี่ยลองดูสภาพดินเนี่ย มันเป็นดินทรายๆมันเป็นดินทรายๆนะนี่แต่ว่าแม่นี่เขาตัดมาแล้วนี่สวยจังเลยเดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์ดูการตัดกันอีกทีนะดูนี่ โอ้โหไม้สวยจริงๆนะ นะนาตีนี่อยู่จันนะ
ครับ
แล้วเวลาเราซื้อขายไม้เนี่ยมีข้อจำกัดไหมเราไปเอาไม้ยันไหนได้เพื่อสมมติคนไหนดู YouTube ฉันอยู่นู่นเชียงรายอยากขายตัวเนี้ย หรือว่าเราไม่เอาเอาเฉพาะแค่จังหวัดไหนจังหวัดไหนอ่ะลองแนะนำหน่อย
ผมซื้อทั่วเลยครับทุกจังหวัด
ซื้อทั่วทุกจังหวัด
ครับผม
ซื้อไม้อะไรบ้าง
มีซางหม่นลำมะลอกสีสุกไผ่ตรง สี่ตัวครับ
สี่ตัวนะเอาอีกทีหนึ่งนะ
แล้วก็เออมีมีเลี้ยงลำอีกหนึ่งอย่างอ่าเป็นห้าอย่าง
เลี้ยงลำ เลี้ยงลำก็คือสร้างไผ่เนาะ
ครับผม
อ่าเลี้ยงลำสีสุกลำมะลอกไผ่ตรง
ครับ
หรืออะไรอีกเนาะสี่
ซางหม่น
สร้างมน
ซางหม่นลืม
สร้างมนสี่ห้าตัวเนาะที่เราซื้อกันนะอ่าวันนี้เนี่ยอ่าทีมทีมที่มาตัดนี่คุณมีมากี่คนเดี๋ยวเราก่อนเป็นสัมภาษณ์ถามคนนี้ก่อนคนตัดกี่คนเนี่ย
มีอยู่มีอยู่ห้าคนครับ
อ๋อมีอยู่ห้าคนนะนี่ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยมั้งแล้วเขามา
ไทยล้วนเลยครับไทยทุกคน
ฮะ เป็นไทยล้วนเนาะ
ครับผม
คือมันก็แล้วแต่ว่าอ่าอันนี้มามาเหมาแปลงหรือว่ามาซื้อเป็นลำครับ
ผมซื้อเป็นลำแล้วก็จ้างเขาตัดจ้างชุดตัดต่างหาก
อ่าคือไม่ได้เหมาแปลงบางทีบางคนเนี่ยเขาเหมาเลยสมมติเหมาแล้วตกไร่ละสองหมื่นสมมติสมมตินะ แต่นี่เขาเหมาเป็นลำ นะอันนี้ไม่ใช่จริงนะเดี๋ยวใครบอกอ้าวไหนลุงกรมบอกสองหมื่นไม่ใช่นะหมายความว่าเขาเหมาเป็นลำลำกันนะอันนี้เราซื้ออ่าลำละเท่าไหร่บ้างราคายังไงลองว่าให้ฟังดิ
มี
ซื้อเกษตรกรอะ
สิบสิบเมตร ครับผมสิบเมตรยี่สิบห้าบาท
สิบเมตรยี่สิบห้า
ครับผมสิบสองเมตรสามสิบบาท
สิบสองเมตร สามสิบบาทเอ้าทีนี้สิบเมตรสิบสองเมตรลุงไม่รู้เอาอันนี้เป็นตัวเกณฑ์อย่างนี้กี่เมตรครับ
สิบสองเมตรครับ
โอ้นี่ไม้ยาวนะเนี่ย
ครับผม
โอ้สิบสองเมตรส่วนใหญ่หน้าล่ะหน้ามันจะเป็นหน้าอะไรสามนิ้วสี่นิ้วเหรอ
คือ ผมเอาตั้งแต่สองจุดห้าขึ้นไปครับ
โอ้ ไอ้ที่สิบสองเมตรเนี่ยส่วนใหญ่มันจะได้ความโตหน้านี้เท่าไหร่นะสองสองนิ้วครึ่งเหรอ
ครับผม สองจุดห้า ขึ้นไป
สองจุดห้าเต็มที่ไม่เกินสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ตกที่หน้าอะไรหน้าสามหรือเปล่า
ห้าสามครับอยู่ประมาณสามสามกว่า
สามสามกว่าๆนะแล้วความแก่ สมมติลุงเนี่ยจะแกตัดขายบ้างเนี่ยปกติเราจะต้องเอาความแก่เท่าไหร่หนึ่งปีสองปีสามปีหรือยังไง
สองปีขึ้นไปครับ
เอาสองปีขึ้นไปนะ
ครับผมปีแรกยังใช้ไม่ได้
อ่า ฟังฟังคนซื้อนะครับสองปีขึ้นไปโอ้แต่มันสวยมากอะเนี่ย โอ้สวยมากเลยเอาไปทำประโยชน์อะไรครับอันนี้ชุดนี้
อันนี้ผมเอาไปค้ำทุเรียนครับค้ำต้นทุเรียน
ไปค้ำทุเรียนกระซิบหน่อยคนซื้อคนที่ไหนเนี่ย
จันทบุรีเหมือนกันครับ
อ๋อแถวจันนะ
แถวอำเภอท่าใหม่
เราตี อำเภอท่าใหม่อ่าหนุ่มนี่อยู่ที่ไหนบ้านช่องอะอยู่ที่ไหน
อ่าเขาคิชกูฏครับ
อยู่เขาคิชกูฏตีจากเขาคิชกูฏมาเอาตรงนี้ประมาณกี่โล ร้อยห้าสิบถึงไหมหรือเกิน
เกินครับ เกินเกิน
เขาคิชกูฏมาตรงนี้ไม่ไม่ร่วมสองร้อยเลยหนู
ใกล้เคียง
โอ้โห
ใกล้เคียงสองร้อยโล
ออกจากบ้านกี่โมงนี่
วันนี้ผมออกสายเก้าโมงครับ
โอ้เหยียบหน้าดูเหมือนกันเว้ยวิ่งมาเอาอย่างนี้เลยเนาะมันก็มีค่าใช้จ่ายคือวิ่งไปวิ่งมา
ใช่ครับ
วิ่งไปวิ่งมาเราไม่นอนแต่ว่าทีมนี้นี่เขานอนแถวๆนี้เลยมั้ง
ใช่ครับผมเปิดห้องให้นอนที่นี่เลยเช่าห้องให้นอนเลย
เออนี่อยากจะรู้เหมือนกันเวลาเรามาเหมาแบบนี้นะเราจ่ายเขายังไงจ่ายให้คนทีมตัดยังไง
ก็ คือค่าเหมาตัดเท่ากับค่าไม้เลยผมจ่ายคือเบอร์นี้ยี่สิบห้าก็ยี่สิบห้าเบอร์นี้สามสิบก็เอาไปสามสิบ
อ่ะ อ๋อสิบเมตรเอาฟังเราฟังแล้วเราย่อยหน่อย
ครึ่งครึ่งครับผม
คนตัดสิบเมตรได้อยู่ที่ยี่สิบห้าบาท คนตัดสิบสองเมตรได้ที่สามสิบบาทนี่คือคนตัด
ครับ
แล้วค่าเช่าบ้านค่ากินอาหารอะไรอยู่กับเท่าแก่หรือว่าอยู่กับ่เขาเอง
อา ค่ากินของเขาเองแต่ค่าเช่าห้องผมจ่ายให้
อ๋ออย่างนี้สี่ห้าคนนี้ต้องสองห้องดิ
ห้องเดียวครับเขานอนห้องเดียว
ห้องเดียวเป็นห้องใหญ่
ครับผม
นอนห้องเดียวกันอย่างนี้วางแผนไว้กี่วัน
น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะจบแล้วตรงนี้
หนึ่งอาทิตย์จบ อ่าเพราะฉะนั้นนี่นี่เขาทำมากี่วันแล้วเนี่ย
เพิ่งตัดเมื่อวานเนี่ยวันนี้วันที่สอง
อ๋อวันนี้วันที่สองอันนี้โดยประมาณก่อนอันนี้คุณขึ้นไปกี่ลำแล้วเนี่ย
อ่ายังไม่ได้เช็คครับ
ยังไม่ได้เช็คแต่ว่ากองนี้พอรู้ไหมเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้เท่าไหร่สองร้อยถึงไหมนี่ สองร้อยกว่า
ร้อยประมาณร้อยครับ
เหรอ สองกองนี่สองร้อยโอ
อันนี้ร้อยห้าสิบอยู่ตรงนู้นก็ห้าสิบลำอยู่ประมาณสองร้อยลำ
้ เออโอเคแสดงว่าโดยประมาณวันหนึ่งเนี่ยห้าคนอย่างเนี้ยตีน่าจะรู้นี่ตีเนาะ
ครับผม
ตีน่าจะรู้ว่าโดยประมาณทีมเนี้ยวันหนึ่งอ่ะห้าคนอย่างเงี้ยเขาสามารถตัดได้เท่าไหร่โดยประมาณ
สี่ร้อยครับสี่ร้อยลำ
อ่าห้าคนสี่ร้อยลำใช้เครื่องเลื่อยเครื่อง ตีคล้ายๆก็แปดสิบถึงร้อยลำต่อคนนะดูโดยประมาณนะ
ครับผม
โดยประมาณแล้วก็ราคาไอ้ไม่ใช่ราคาประสิทธิภาพการตัดนี่ก็ใกล้เคียงกับที่เราไปเคยสัมภาษณ์มาทีหนึ่ง มาพวกกลุ่มหนึ่งอ่าไม่ต้องบอกงี้แล้วกันกลุ่มหนึ่งโอ้โหมันเก่งมากมันเล่นกันวันหนึ่งต่อคนนะร้อยลำ อันนี้ก็ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันดูดูแล้วนะแต่ว่าอะไรรู้ไหมดูแล้วไม่ไกลนี่ไงแค่นี้มาโผล่มานี่เองเราไปดูอยู่แปลงนึงโอ้โหโหดมากมันไกล มันแบกกันมาแบบอันนี้ไม่ไกลเนี่ยโผล่นี่ก็หมดแล้วนี่ แค่นี้เองทะลุนี่หน่อยหนึ่งนะ อ่าอันนี้ก็คืออ่าคร่าวๆก่อนเนาะไอ้นี่นี่เวลาไปค้ำทุเรียนเนี่ยเขาเปลี่ยน กี่ปีถึงเปลี่ยนทีทุเรียน
ปีหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งครั้งครับ
หนึ่งปีเปลี่ยนหนึ่งครั้ง ส่วนใหญ่ตีจะได้ลายเดิมไหมหรือว่าก็
มีลายเดิมแล้วก็ลายใหม่คือเจ้าเจ้าประจำก็จะเอากันอยู่ทุกปี
อ่า
แล้วก็มีลูกค้าเพิ่มมาใหม่ทุกปีมาเรื่อยๆครับ
อ๋อ ลูกค้าเพิ่มมาใหม่ทุกปีด้วยนะ
ครับ
อ๋อเป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้ถามอนาคตหน่อยอ่าอยากจะรู้ลุงเนี่ย พอดูจากคลิปหรือว่าอะไรสนใจอยากจะปลูกเฉพาะไอ้ตัวนี้ก่อนเอาเฉพาะตัวต่อหน้านี้ก่อนมีอนาคตไหมมันจะตันไหมหรือว่าในอนาคตโอ้ยไม่ได้เรื่องแล้วนะอย่าไปปลูกนะตัวนี้
ผมว่าไม่ตันนะตัวนี้ไม่ตัน
ฮะ ไม่ตันนะ
ครับ เพราะว่าอ่าโรงงานก็กำลังจะเปิดอยู่ที่แก่งหางแมวนี่
มันไปได้เหรอ อ่า
อ่าโรงงานกำลังจะเปิดแปรรูปเป็นไอ้พวกไม้ เฟอร์นิเจอร์
อ๋อแกงหางแมวก็เอาเหรอ
เป็นพวก ใช่ครับตอนนี้เขาปลูกของเขาเองอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยไร่ครับ
หนึ่งพันสองร้อยไร่
ครับ
แล้วก็จะเปิดใหม่แล้วซื้อด้วย โอ้โหน่าสนใจน่าสนใจแสดงว่าตัวนี้มีอนาคตแต่มันจะตัดได้หลังจากปลูกไปเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าอันนี้เท่าไหร่นะแปดปีเหรอ
ใช่ครับ
แปดปีจะดูสภาพแล้วนะเราย้อนเดี๋ยวเราไปค่อยลงรายละเอียดกันทิ้งน่าจะยังไม่เคยตัดเลยครับ
ใช่ครับยังไม่โดนตัดเลย
ยังไม่โดนตัดเลยมันก็จะมีเล็กมีใหญ่มีอะไรบ้างนะแล้วเราก็เลือกเอาที่เฉพาะที่ใช้ได้
ไอในบรรดาห้าห้าสายพันธุ์ที่ที่ที่ตีว่ามันเอออะไรที่มันไม่เป็นไม้ดีอ่ะ
อะไรขายดีสุด ไม้ดีสุด
ดีที่สุดคือลำมะลอกครับไผ่ลำมะลอก
ดีสุดคือลำมะลอกมันดียังไง
ใช่ คือเนื้อเขาแข็งกว่า
เนื้อแกร่ง
ครับผม
อย่างเดียวเหรอ
ทนรับน้ำหนักได้ดีครับ
ทนรับน้ำหนักได้ดีแล้วก็เรื่องตลาดก็สงสัยไม่ต้องพูดมากเพราะคนรู้จัก
ครับผมใช่ครับ
ไอเนี้ย
โซนตะวันออกรู้จักหมด
เออ
พิชกูล
ลุงลุงกำลังจะคิดว่าเนี่ยมันเป็นของใหม่ของสวนทุเรียน
ใช่ครับเออผมเพิ่งขายปีแรกเลย
นี่ ลุงเคยฟังมาเยอะเขาบอกโอ้โหกว่าจะคุยให้คนซื้ออันนี้ได้นี่นะใหม่ๆคนมันว่าไม้อ่อนเพราะมันนวล
ใช่ครับ
เขานึกว่าไม้อ่อนแต่ว่าพอคนเข้าใจแล้วเนี่ยมันตรงกว่า
ครับ
ใช่ไหมลำมันตรงกว่าแต่อนาคตเนี่ย อันนี้ลุงคิดเองนะสงสัยต้องมาอยู่ขนาดนี้เยอะมันมันไม่ใช่อะไรมันปลูกกันเยอะไงไอ้ลำมะลอกมันหัวไร่ไปนา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมมันไม่ค่อยมีของนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติตีได้ปลูกบ้างไหมเนี่ย
เออผมไม่ได้ปลูกเลย
ทำไมไม่ปลูกไผ่เออเออเออเป็นคุยคุยกันหน่อย
อ๋อไม่มีที่
อ๋อไม่มีที่
<laughs> ที่มันมีอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกลไงก็เลยไม่ได้ทำเขาทำนา
เออ ต่างคนต่างถนัดคนละอย่างกันพูดง่ายเนาะถ้าเราจะปลูกไผ่นะสนใจอยากจะขายเนี่ยนะ
ครับผม
อ่าตีสามารถที่จะให้คำแนะนำได้ไหมต้องไปตัดให้ฉันนะอย่างงี้อ่าได้ไหม
ได้ครับได้
ฝากเบอร์หน่อยฝากเบอร์หน่อยมีกี่เบอร์อ่ะฝากเบอร์หน่อย
ศูนย์แปดศูนย์แปดแปดแปดเก้าหกศูนย์ศูนย์ครับ
เบอร์ของตี
ครับตรงเลยครับเบอร์ตรง
เบอร์เดียวเหรอแล้วมีภรรยาไหมหรือว่าเอาเบอร์เดียวเลย
เอาเบอร์เดียวครับเบอร์เดียว
เอาเบอร์เดียวนี้นะอ่าเรื่องซื้อเรื่องขายนะถ้าใครสนใจจะซื้อไม้
ครับ
นะอ่าตอนนี้วันที่ถ่ายคลิปเนี่ยมันมันมีคิวยาวไหมอีกนานไหมกว่าจะส่งกว่าจะสั่งแล้วกว่าจะได้
จัดส่งภายในสามวันครับ
อ๋อสามวัน
ช้าสุดคือหนึ่งอาทิตย์ประมาณนั้น
เออเนี่ยอยากได้คำนี้หลังจากรับงานกันแล้วเนี่ยสามวันถึงหนึ่งสัปดาห์ได้ของแน่นอนไปส่งถึงบ้าน
ครับ ใช่ครับ
ส่งถึงบ้าน
ส่งถึงสวนเลย
อ่าส่งถึงสวนทีนี้เวลาเราจะสั่งสมมุติไม่เคยค้ากระตีมาเลยรับมัดจำไหมต้องมีการมัดจำก่อนไหมเพราะบางทีบางคนก็กลัวอีกว่ายัง
ไม่ครับไม่ไม่รับมาจำครับผมของถึงก่อน
ไม่รับมัดจำใช่ไหม โอ้ ส่งถึงถึงจะได้ตังค์
ครับผม
แต่ต้องขอเงินสดไม่ใช่อีกห้าวันจ่ายนะไม่ใช่นะ
ครับครับ
ต้องเงินสดนะ
ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจการซื้อแล้วนะไม่ต้องมัดจำกันพอไปถึงก็จ่ายหน้างานทีนี้เมื่อกี้ลืมประเด็นสำคัญเลย อันนี้ไปส่งถึงที่เนี่ยท่าใหม่ใช่ไหมคุณอยู่ท่าใหม่ใช่ไหมที่ไปส่งนะ
ครับผม
กระซิบหน่อยอย่างเงี้ยลำละกี่บาทไปส่งไปส่ง
ถ้าเป็น
เราจะไปขายเนี่ยคนคนจะซื้อเนี่ย
ถ้าเป็นไม้รวมไม้รวมอยู่ที่ร้อยสามสิบบาท
ไม้รวมคือยังไงอธิบายหน่อย
ถ้าไม้รวมคือเล็กใหญ่ปนกัน
เล็กใหญ่ปนกัน
ใช่ครับแต่ยัง
เล็กใหญ่ปนกันแต่ความยาวล่ะไม้รวมคือความยาวเท่าไหร่
เอ่อไม้ไม้รวมนี่คือไม้ยาวสิบเมตร
ไม้รวมคือไม้ยาวสิบเมตร
ใช่ครับ
และเล็กใหญ่ปนกัน
ใช่ครับ
ส่งถึงที่ราคา
มีอ่าเอาเอาเป็นไม้รวมเบอร์เบอร์แรกก่อนเนาะเป็นห้าวาก่อนเนาะเป็นสิบเมตร
เอาไม้รวมก่อน ห้าวาคือสิบเมตรอ่ะ
สิบเมตรนี่คือจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับผม
นะแล้วไม้อย่างนี้นะเรียกว่าไม้อะไร
อ่าตัวนี้เป็นสิบสองเมตรตัวนี้จะอยู่ราคาร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบสิบสองเมตรส่งถึงที่
ใช่ครับ
ใกล้ไกลเช่นอยู่ตราด กับอยู่ท่าใหม่
ครับ
ต่างกันไหมราคาหรือมีนิดหน่อยต่างกัน
ไม่ต่างครับผมส่งราคาเดียวเลย
อ๋อแม้แต่ว่าวิ่งไกลขนาดไหนตีเขาไม่ได้บวกเพิ่มเราต้องถามอย่างนี้เพราะไม่แน่นะเขาซื้ออยู่ตราดอย่างเงี้ยกับอีกที่ซื้ออยู่อย่างกาอ่าตรงจันทร์อย่างเงี้ยมันต่างกันตั้งเกือบร้อยโลเงี้ยแต่เขาไม่บวกเพิ่ม
ไม่ได้บวกเพิ่มครับส่ง
อ่าแล้วหนึ่งคันเมื่อกี้ยังไม่ได้ถามละเอียดหนึ่งคันแบบนี้ตีไปประมาณกี่กี่ลำตรงนี้นะ
สองร้อยลำ
ประมาณสองร้อยลำนะ อ๋อเดี๋ยวต้องไปขึ้นไปอีกนี่เป็นสองร้อยลำนะโอ้โหนี่เขา balance อย่างดีเลย อ่านี่ครับสองร้อยลำแม่ตั้งบนสวยๆเลย แง่แจ๋วจริงๆสองร้อยลำอ่าโอเคเราเราถามรายละเอียดกันหมดแล้วเนาะเออแล้วความโตไอ้ตรงเนี้ยของคุณนี่สิบสองเมตรเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยเราเรามีความโตที่ปลายอะไรไม่รู้ว่า
อ่าปลายมีกระป๋องกาแฟ
อ่าอ่าเดี๋ยวอยากจะรู้
แล้วก็ขวดลิโพแล้วก็เล็กสุดคือฝาเอ็มประมาณนี้ครับ
อ่าฟังฟังทันไหมหนึ่งฝาเอ็ม
ครับผม
สองขวดลิโพ
ครับ
สามกระป๋องกาแฟ
ครับผม
คือขอให้ได้สามขนาดนี้ใช้ได้หมด
ครับผมรับน้ำหนักได้
อ่ะโอเคเข้าใจแล้วลุงก็เรียนรู้ด้วยลุงนี่จะเรียนรู้ไปด้วยเออเดี๋ยวเราไปดูแผนกตัดกันอีกทีหนึ่งนี่ดูเขาตัดแล้วนะน่าสนใจมาก
อ่า อันนี้สิบเมตรยังไม่ได้เอาของมา
อ๋อยังไม่ได้ออกมานะเที่ยวคาดว่าที่นี่คาดว่าก่อนตีมองลักษณะงานแล้วจะวิ่งกี่เที่ยว
อยู่ประมาณเจ็ดเที่ยวแปดเที่ยวก็น่าจะจบแล้วครับ
เจ็ดถึงแปดเที่ยวเที่ยวหนึ่งก็ประมาณสองร้อย
ครับผม
เออแสดงว่านี่เขาจะเขาดูไม้เขาดูอะไรนี่คือประสบการณ์เขาเขาวิ่งแต่วันหนึ่งนี่อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยวันแรกเนี่ยวิ่งได้เที่ยวเดียวหรือวันละสองเนี่ย
วันนี้ผมมาสายก็ได้เที่ยวเดียว
เหรอ
ครับผม แต่ว่า
ถ้าสมมุติว่าไปลงปุ๊บแล้ววิ่งมาเลยก็วันหนึ่งเคย
คือผมต้องขึ้นอีกที่หนึ่งตรงนู้น
อ๋อ
ครับผม ผมไม่ได้ขึ้นทีเดียว
โหนี่มีกี่ทีมเนี่ยจังตีตอนนี้มีกี่ทีม
ตอนนี้มันมีทั้งหมดสี่ทีม
มีสี่ทีมสี่ทีมที่คุณ
ใช่ครับ สี่ทีมยังส่งไม่ทันเลย
โอ้โหน่าสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะต้องมาเรียนรู้แล้วลุงจะขับอย่างนี้บ้าง
<laughs>
ไหวไหมนี่หกสิบสองแล้วจะต้องขับตรงนี้มีไหมคนที่อายุอายุเยอะๆอย่างนี้มีไหมไม่มีมั้งส่วนใหญ่เด็กๆหนุ่มๆมั้ง
ไม่ ยังยังมีอยู่ครับยังเห็นอยู่
ยังเห็นอยู่เหรอโอ้โหลุงไม่ไหวหรอกหน้ามืดแล้ว
ครับยัง วันนั้นเห็นลุงหาแล้วหกสิบห้าแล้ว
หกสิบห้ายังวิ่งอย่างนี้เหรอ
ครับผม
โอ้โหไม่ไหวเว้ยลุงท้อไว้รอเลยเอาเอาปลูกดีกว่า <laughs> ลุงปลูกดีกว่าท้อไว้รอเลยเห็นก็ทำงานกันอย่างนี้นะนี่มันต้องใช้แรงใช้อะไรแล้วดูเลยลดน้ำหนักกันทีนี่อ่าลองว่าเรื่องรถที่นี่คุณไปทีอย่างนี้นี่โดยประมาณนี่กี่ตันเนี่ย
ห้าตันครับ
ห้าตันทำไมไม่เอาสิบล้อไม่เอาไม่เอาโอ้โหล้อ
สี่ตันถึงห้าตัน มัน
นี่อย่างนี้มันสะดวกกว่า
อันนี้สะดวกกว่าเพราะว่านั้นเราต้องไปโยนลงหรือไม่ก็มันก็เข้าสวนไม่ได้ แต่นี่คือเราเข้าไปซอกเล็กๆอะไรเราก็เข้าได้
อ่าอ่า อ่าคุณพูดถึงโยนลงเวลาเราไปลงเราทำยังไงลงเนี่ยสมมติมัดมัดมัดแน่นเลยขันชะเนาะเสร็จปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วพอไปถึงสวนคุณทำยังไงลงจับลงอย่างนี้เหรอหรือ
ไม่ครับผมแกะแล้วก็ถอยหลังอย่าเบรกกระชากออกเลยครับ
พอแกะออกปุ๊บ เบรกกระชาก
ครับ
อ่ารู้แล้วรู้แล้วคือคือเขาใช้วิธีคือถอยหรือกับคุณกระชาก
ถอยครับถอยถอยกระแทกกับก้อนหินหรือว่าขอนอะไรอาจจะลอง
อ่ามันก็จะพรวดลงมังท้าย
ใช่ครับผม
อ่าโอเคเราเคยเห็นเราเคยเห็นแต่ว่าเราก็ถามด้วยจะได้เรียนรู้ด้วยว่าเวลาลงง่ายกว่าขึ้น
ลองต่อ ใช่ครับ
ลงนี่ใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีก็พรวดแล้วถ้าแกะออกหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วมันไม่ตีฟาดเพราะว่าไอ้นี่เขาทำไว้เขาทำไว้รับน้ำหนักไม่ให้โดนโดนในนี้
มีมีมีหางกันครับ
เออนี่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 ดูดูนี่นี่คุณคุณมาถ่ายหน่อยมาถ่ายหน่อยผมสงสัยมาสงสัยมานานแล้วไม่ใช่สงสัยสงสัยมานานแล้วเอ๊ะก็ทำทำไมอ๋อเขากันไม่ให้ไม้เนี่ยไปกระแทกโดน นี่ก็ทำหางนี้ไว้ด้วยเห็นไหมร้ายหน่อยเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ แต่ว่าขายไม้ให้ตีดีกว่าว่ะอ่าใครสนใจที่จะซื้อจะขายจะปลูกยังไงก็ส่วนของบางคนอยากจะได้ข้อมูลไงว่าเฮ้ยปลูกแล้วมันจะมีอนาคตไหมนี่ขนาดไกลขนาดนี้เอออีกทีหนึ่งเมื่อกี้ผมยังฟังไม่ชัดคุณเจออย่างนี้ได้มีคนแนะนำมาใช่ไหม
ใช่ครับอบตเลยแกแนะนำมา
อ๋อ
เพราะว่าผม คือต้องขึ้นไม้วันละสองเที่ยวต่อคันรถผมสามคัน
โอ้โห
คือมีคนขับอีกสองคัน
มีนะ
ครับ
คุณมีรถกี่คัน
ทั้งหมดละห้าคัน
ฮะ ห้าคันเมียกี่คนเนี่ย
เนี่ยในนี้ตัวเล็กเนี่ยครับ
พูดไปเล่นๆสนุกสนุกไม่รู้เขาสนุกด้วยเปล่านะไม่รู้เขาฟังแล้วสนุกด้วยเปล่านะไอ้ลุงก็สนุกไปเรื่อยอ่ะอ่ะโอเคอันนี้ครบแล้วนะครบถ้วนเรื่องของการตัดเรื่องของการขายเรื่องอะไรเสร็จสับเจาะใจหมดเลยเขาก็บอกหมดเลยนะอันนี้ก็คือให้รู้แล้วครับว่าไม้ตัวนี้มันมีอนาคต นะถ้าจะปลูกใหม่ อันนี้เอาฟังของของตีพูดเลยถ้าจะปลูกใหม่คนที่อยากจะปลูกใหม่ปลูกไผ่เนี่ย มีพันธุ์ที่คุณบอกเด็กก่อนนะเมื่อกี้บอกนะมีไผ่เลี้ยงลำ
ครับ
มีไผ่สีสุก
ครับ
มีไผ่ลำมะลอกมีไผ่ซางหม่นมีไผ่ตรงห้าตัวเนาะ
ห้าตัวครับ
ถ้าผมเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า ตัวคุณเลือกอันดับเลยอะไรดีสุดนะไล่หน่อยเบอร์หนึ่ง
อ่า
ดีสุดคืออะไรในงานของคุณ
ดี ดีสุดคือลำมะลอกครับ
งานแต่ละงานมันไม่เหมือนกันงานของคุณคืออะไร
ลำมะลอก ลำมะลอกครับ
ลำมะลอกดีสุดนะครับ
รองลงมาก็คือซางหม่น
เห็นไหม รองลงมาคือเบอร์สองคือซางหม่น
ครับผม
อ่าสองตัวนี่นะและตัวสามสี่ห้านี่พอๆกันมั้ง
อ่าไม้ไผ่ตรง
ไผ่ตรงก็ได้เยอะใช่ไหม
ไผ่ตรงครับไผ่ตรงใช้เยอะมากแล้วก็ไผ่เลี้ยงลำ
ไผ่ตรง ไผ่ตรง เลี้ยงลำ
ครับ
และอีกอย่างสีสุกนี่มันมีหนามเนาะ
สีสุกครับ ใช่ตัดยาก
ทำทำงานยากหน่อย
แต่ยอดต่างเยอะมาก
ยอดสั่งเยอะมากแต่มันเอายาก ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละนะโอเคสีสุกขนาดเดียวกันกับซางหม่นเนี่ยราคาเวลาคุณเอาไปขาย ราคาเท่ากันหรือต่างกัน
ต่างกันครับสีสุกถูกกว่า
ฮะสีสุกเอายากแถมถูกกว่า
ครับผม
เออแสดงไม่น่าปลูกถ้าเราเป็นคนสวนนะไม่น่าปลูกอ่ะทีนี้ต่อมา ลำมะลอกกะซางหม่น ไซส์นี้พอๆกันไหมราคาหรือว่า
ราคาพอกันครับราคาไม่ต่างกันราคาเดียวกันเลย
มามาลอกกับซางหม่นพอๆกันแต่สีสุกราคาไม่ดี
คือ เป็นที่ลุ่มก็แนะนำให้ปลูกเอ่อลำมะลอกจะดีกว่า
ลำมะลอกดีกว่า
อ่าแต่ถ้าเป็น
ถ้าดอนๆอย่างนี้ไม่ถูกนะผม
ใช่อย่างนี้ต้องเป็นตัวนี้เลยซางหม่นทนกว่า
ทนกว่าแล้วมันมันอยู่บนดอนๆได้ นะอ้าวโอเคเนาะอันนี้สมบูรณ์สมบูรณ์ครบถ้วนแล้วนะถ้าใครอยู่แถวแถวคือคุณไปได้ทุกที่
ครับ
นะก็ครบถ้วนแล้วก็ มีเฟซอะไรเมื่อกี้บอกจะเบอร์โทรมีเฟซมีไลน์บอกเฟซด้วยที เฟซอะไรเอ่ย คนโน้นมาบอกเฟซหน่อยเผื่อบางคนเขาสมัยใหม่อ่ะหนูลองบอกเฟซหน่อย เฟสคือ ติ๊กจันทบุรี นี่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 อันนี้หน่อยนี่หน่อยเฟซของเขานี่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 อันนี้เลยจ้า โอ้ทีมงานเฮียเสียตีซอติ๊กสั่งลุยอ๋อแม่เสียตีกับซอติ๊กตัวน้อยๆแค่นั้นเองเนี่ยอายุหนูเท่าไหร่เลยเนี่ยหนูถามถามอายุฮะ
ยี่สิบเจ็ด
เขาผู้หญิงเขาไม่ให้ถามอายุนะแต่ลุงอะซอกแซกถามอายุเพราะอะไรรู้ไหมเราถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะเนี่ยในในสายตาลุงนะในสายงานนี่นะเรียนรู้เรื่องของไม้ไผ่แล้วนะครับลุงกลมขอบพระคุณนะครับบ๊ายบายขอบพระคุณในการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ